สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ นะก็กำลังจะเริ่มพิธีแล้วนะคะเอฟ
องค์พญานาคเลยลูก องค์
ซี นะคะ มีพ่อพราหมณ์นะคะกำลังจะเริ่มทำพิธี
ยา
บวงสรวงนะคะ
ดูด
ซูมเอา ซูมเอา ซูมเอาเห็นอยู่หรอก
มีเจ้าภาพนะ ตัวแทนเจ้าภาพ
เจ้าภาพเพิ่นเด้อพี่น้อง
แล้ว พ่อพราหมณ์จะมีธูปอยู่สามก้อน จะให้เจ้าภาพอธิษฐานเลือก สาธุสาธุสาธุนะมะอุมะอะอุนะอะอุนะมะอุนะมะอะเลขาจันตังอาคัจฉยะอาคัจพุทธานิมิตังปฏิมนะอลังคุโทนะโมพุทธายะมะอะอุสิวังอาจุตังพระรหังจุติ
โอ้ยย่าเอ้ย บังหมู่เบิดแล้ว โอ้ยทาอยู่นี่ก็ได้ดอกซูมเอา
โลกะอิทังยะเทลาสังฆังจุติจุติ
เห็นแต่ย่าอาชีบาทเนี่ย
ลูกหลานผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาจะจับจะเลือกก้อนหนึ่งก้อนใดขอเป็นทุกมงคลให้กับลูกหลานนำโชคนำลาภให้ลูกหลานได้เถิดสาธุ
น้ำมันพาย
อืม
เดินไปตะปู
เฮาโม <laughs> ย่ายับแน่ <laughs> เห็นเห็นแต่เจ้าเด้อเดี๋ยวนี้นะ
ย่าเข้ายังไงดู
ซูมเอาซูมเอา
ดู เขาตั้งอยู่
<laughs> เข้าไปเบิดนี่ก็บ่มีหม่องทายแล้ว อันนี้เจ้าภาพเพิ่นนะคะ อืม
เจ้าภาพก็กำลังนั่งเก้าอี้แล้วนะตอนนี้
เก้าอี้ไปกำลังไปเอาอยู่ กำลังไปขนเก้าอี้มาอยู่นะคะ
อันนี้ก็พิธีแล้วนะคะเริ่มพิธีทางพราหมณ์นะคะ
อ่ะเชิญมานี่ก่อนมา มา ทั้งสองคนเลย เชิญนะทุกท่านต่อไปจะเป็นพิธีเขาเรียกว่าพิธียกครู อัญเชิญเทพเทวาเทวดาประจำตัวของพวกเราทุกคน ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญใจครั้งนี้อันตการตาอาจับขันครู สาธุจตุเทวานัมมัสสิโตวาสเพเทวตากุมพันธาม ภูตังปิสาจวรวราอาคัจฉยอาคัจฉาหิพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเทวบูชานาคาบูชาครูอาจารยบูชายมหังภูเชมิข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอน้อมอัญเชิญเทพเทวาเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ได้โปรดมาร่วมฟังการสวดการอ่านองค์การในพิธีบวงสรวงถวายเครื่องราชบรรณาการถวายแด่พระองค์ปู่ปู่จิตตนาคราชปริจิตตนาคราชและเหล่าพญานาคราชทุกหมู่เหล่าทุกตระกูลได้ได้โปรดเมตตาประทานพรชัยอันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่เหล่าลูกหลานผู้ร่วมสักการะณบัดนี้ด้วยเถิดสาธุ
ธุสาธุ
เดี๋ยวจุดเทียนชัย จับจับด้วยกัน นี่นะ คนละกับ อ่าทุกท่านมาครับร่วมจุดธูปก่อนมามาร่วมจุดธูปก่อนมา มาร่วมจุดธูปก่อนคนละเก้าดอก อ่าจุดไหนจะถึงไทยไหม อ่ามาร่วมกันร่วมมันมีร่วมกันนะ สาธุพุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโมโลกุตโรวโร สังโฆมัคคะพลโทจะอิเจตัง รัตนัตตยังเอตัสสะ อานุภาเวนะสัพพทุกขา อุปัฏฐวา อันตรายาจนัสสันติสัพพโสที ภวันตุเตภวันตุเม เข้ามาจุดเลยครับตรงที่เทียนชัยเนอะ
จุดธูป
ไปหาจุดธูปน้ำเพิ่นกันนะ
อืม ถอดรองเท้า เดี๋ยวเราก็จะไปจุดธูปนะคะทุกคน อืม
อ่ะ แยกแยกกันแยกกันคนอันคนอัน มือป้องไว้แล้วก็มือเอามือป้องไว้แล้วจุด ต้องให้คนคนต่างคนต่างจับข้างหน้าจะได้ไงเออนั่นแหละเออ
ทั้งวันทั้งคืน เอ้าเมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลยนะ เมื่อเช้าเนี่ยก็ทำจนเจ็บ
อ่านพระจิตเจ้าที่เจ้าแม่ อ่ามาลุกมาจุดมา หยิบกับใดกับหนึ่งก็ได้ลูกมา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 จุดเลยครับ มือปังๆที่ลมพัดไปไหนนะ เมื่อ ทุกท่านได้จุดธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะ โดยการบอกเจ้าปู่เจ้าย่าว่าข้าพระเจ้า ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิดอยู่บ้านเลขที่หมู่ที่ ตำบลอำเภอจังหวัดหน้าที่การงาน วันนี้ลูกหลานได้น้อมมาซึ่งจิตอันศรัทธาได้มาร่วมสักการะมาบูชา มาขอพรมาขอบารมี ฟังการอ่านองค์การในการประกอบพิธีบวงสรวงเพื่อบูชาองค์ปู่ปาจิปาริจิตตนคราช เพื่อเป็นสิริมงคลในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่น้อมอธิษฐานเอาในสิ่งที่ตัวเองพึงปรารถนาเชิญครับ สาธุอินทยาสังเทวยาสังพรหมยาสังมหาพรหมยาสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังปุริสยสังมหาปุริสยสังจักรวัตติยสังมหาจักรวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจารณญาณยสังสัพพโลกาธิปติญาณยสังเอเตนะเอเตนะสัจวะเมนะมะมะสุวัติโหตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยาทิทังหูรูหูรูสวาหายะสาธุ เมื่อทุกท่านอธิษฐานจิตและนำธูปมาปักเลยครับตรงนี้ ยกเว้นผู้เป็นประธานเป็นเจ้าของประธานเอามาปักตามเครื่องไหว้เนี่ย ธัญพืชขนมหวานปักผู้เป็นประธานมะแจกปักเลยครับ ปัก ธัญพืชขนมหวาน แจกแจกปักเลยปักอย่างละดอกดอกอันนั้นนะ ถ้าปักผลไม้ถึงเอื้อมปักผลไม้นะผู้ที่ขึ้นบนได้นะ ส่วนผู้เป็นประธานแม่บ้านไปปักเดินอ้อมมาปักตามองค์บายศรีนะ
นี่ขยับให้ก่อน
องค์บายศรีต่อบายศรีพญานาคบายศรี
มันไม่ตรงนี่ก็เลยขยับให้
อ่าขอบคุณหลายๆ
หลักถึงที่เป้าเท่าที่ปักถึงนะปักปักให้ทั่ว